ดีฮะทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง SUPER FRANK วันนี้ฮะมาจะพาลูกพี่พี่ร็อคไปนั่งรถเล่น road trip ขับรถกันนะ แต่ที่สำคัญนะ road trip อันนี้มันไม่ใช่ road trip ธรรมดา มันเป็นการนั่งรถที่ไม่มีวันหยุด มันเป็น road trip ตลอดกาลเราจะขับรถกันไปเรื่อยๆ ไม่ว่าเกิดอะไรขึ้นเราก็จะขับรถต่อไปฮะ ไปดูกันเถอะฮะว่า road trip ครั้งนี้มันจะหรรษาขนาดไหน Let's go โอ้ยพี่ร็อค
เฮ้ยหมาโง่
ว่าจะวะ พี่ล็อก
ลาก้อยหมาโง่
พี่ร็อคผมตกรถ
จะได้ไปเที่ยวคนเดียวซะแล้วสินะเฮ้ออ่ะอ้าว
เอ้ยพี่ร็อคผมกลับมาแล้ว ลูกพี่วันนี้หมาพาพี่ร็อคมาเที่ยว road trip นั่งรถเล่น
โอ้ยดีเลยชีวิตช่วงนี้ต้องการการพักผ่อนละ
เรามาพร้อมกับคณะทัวร์พี่ร็อค
เฮ้ยเพื่อนๆเยอะแยะเลยหมาโง่
ใช่เลยนี่แหละคือรถที่เราจะไปพี่ร็อคเราจะไปแบบ non-stop
อยู่ดีๆฉันมีพรีเมียมโคล่าอยู่ในตัวได้ไงไม่รู้เนี่ย
มันกินแล้วเป็นไงอะลูกพี่
ไปกินโชว์คอแห้งอยู่พอดี เฮ้ย
เย้ยพี่ร็อคกินแล้วกลายเป็นสีเหลืองอะ
อ้าว มากินอีกทีเผื่อกลับเป็นสีเดิม
โอ้สุดยอดเลยลูกพี่เปลี่ยนสีได้ด้วย
หมาโง่ ฉันว่าโคล่าบนรถคันนี้ไม่ค่อยปลอดภัยเท่าไหร่วะ เฮ้ย
เย้ยพี่ร็อค รถระเบิดเกิดอะไรขึ้นน่ะ
อะไรอ่ะ เกิดอะไรขึ้นหมาโง่มีเสียงเตือนภัยเกิดอะไรขึ้นหมาโง่
โอ้โนไฟไหม้อะเปล่า
หมาโง่หลบเร็วเข้ามาในนี้เร็วเข้ามาในนี้เร็วหมาโง่
อ๋อจะมาติด
เอ้ยหมาโง่ตอนนี้มันในระเบิดดีกว่าออกไปออกไปออกไป
โอ้ อะไรระเบิดโอ้เบอเออเบอเออเรามาข้างหน้าดีกว่าโอ้พี่ร็อคมาเจอโคล่าอะไรก็ไม่รู้ตรงนี้
ออกไป เฮ้ยเขาเขียนว่า Ghost Cola หมาโง่เป็นไงอ่ะ
เป็นไงอะโกดโคล่ากินก่อน
แกลองกินดูดิ อ่ะหมาโง่
เย้ย กลายเป็นผีพี่ร็อค พี่ร็อคผมเจอโคล่าข้างหลังเบาะด้วยมีคนซ่อนไว้อะ
อุ๊ย นี่ฉันหยิบได้แล้วนี่กินก่อนเลยจะเกิ๊ก
Headless Cola คืออะไร
เฮ้ย
อ้าวกินแล้วตุเย่พี่ร็อค
หมาโง่กินแล้วหัวหลุดไงล่ะหมาโง่นี่มันรถที่แผงกันตัวเย่หรือเปล่า
นั่นสิฮะพี่ร็อคมันมีเหรียญอะไรไม่รู้ข้างคนขับด้วยไปทำอะไรอะ
ในเหรียญในเหรียญในเหรียญ
นี่ไง
ขอมั่งดิ
อยู่ตรงส้นตีนคนขับอะ
จริงด้วยหมาโง่จะได้เหรียญแล้วเฮ้อ
พี่ร็อคเดี๋ยวหมาขับเองพี่ร็อคเชื่อมั่นได้เลย
หมาโง่ลุกเดี๋ยวนี้เลยไปทำอย่างอื่นเถอะ
เปิดไฟปิดไฟเปิดไฟปิดไฟติ๊กแตกติ๊กแตก
เฮ้ย นี่หมาโง่มันมีปุ่มบีบแตรนี่เห็นไหม
บีบแต่แป๊บแป๊บแป๊บ
แล้วก็เปิดไฟสูงนี่
นี่ husky
แล้วปุ่มนี้อะไร eject อะไรวะเด้งออกอะไรเด้งออกวะเฮ้ย
ลูกพี่ไปไหนอ่ะ
หมาง้อลองกดปุ่ม eject ดูดิ
เอาผมลุกให้เบคอนก็ได้เบคอนเขาจะกลับมาขับรถแล้วพี่ล็อก
หมาง้อแกไม่อยากลองกดปุ่ม eject ดูเหรอ
ไม่เป็นไรหมาเห็นพี่ล็อกบินไปแล้ว
<laughs> สนุกนะหมาโง่มันมีตู้กดน้ำด้วยอ่ะ
รถคันนี้มีตู้กดน้ำด้วยสุดยอดเลยเรามีเหรียญพอดีเลยพี่ล็อก
หมาโง่มีอะไรจะบอกอ่ะ
ว่าไงอ่ะ
เหรียญฉันหายอ่ะ
โถพี่ล็อกที่น่าสงสารหมาจะกดเองเอาน้ำอะไรดีพี่ล็อก
ฉันเอาสไปรท์
ผมจะเอาบีนโคลาว้าวพี่ล็อกมาได้บีนโคลาไปทำอะไรอ่ะ
แล้วไหนสไปร์ฉันอ่ะ
มาลืมกดอ่ะ มาจะกินบีนโคลานะลูกพี่
อ่ะ
งอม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 
โอ้ทำไมทำหน้าเหยเก
เยอะ เฮ้ยโอ้ขี้แตกพี่ล็อกโอ้โหขี้แตกตัวเย
โคลาขี้แตกไม่สมน้ำหน้าหมาง้อดีนะฉันไม่กินนะดีนะที่เหรียญฉันหาย
พี่ล็อกนี่อะไรอ่ะรถเสบียงเหรอ
<laughs> เฮ้ยหมาง้อแป๊บนึงมันเลื่อน <laughs> เดินยังไงให้มันเลื่อนวะเนี่ย
พี่ล็อกอะไรอะเกิดอะไรขึ้นอะ Get to pick up truck คืออะไรอะลูกพี่
หมาโง่ฉันเลื่อนออกมาตรงถนนแล้ว
ลูกพี่เขาบอกว่าให้เราไปไหนอะเมื่อกี้
เอ้าหมาโง่เกิดอะไรขึ้นน่ะ
โอ้ โอ้ no เมื่อกี้ไงคำเตือนโอ้
อ๋ออ๋อไม่ไม่
no เฮ้ยเราทำพังพินาศ
ไม่ไม่ไม่
ไม่ปะ เฮ้ยพี่ล็อกรถเรากลับมาแล้ว
กลับมาได้ไงหมาโง่เขาแวะซ่อมตอนไหนวะ
มันเป็นรถมายากลรถเมจิกรถเวทมนต์พี่ล็อก
เฮ้ เฮ้แกเห็นกระป๋องโคลาตรงนี้เปล่า
หมาเห็นแต่ทิชชู่ล้างตูดพี่ล็อกพี่ล็อกหมาจะทำแบบนี้
ทำอะไรอ่ะ
นี่แน่โหเสบียงลวกไปหมดเลยเฮ้อ
อ๋อโนหมาโง่แล้วคนบนรถเขาจะเอาอะไรกินกันล่ะกระดาษที่ไหนเช็ดตูด
ไม่ต้องเช็ด ปัดทิ้งไปเลยเน้นแน่สุดท้ายเอาไปด้วย
no
ลูกพี่หมาเจอของ
ฉันก็เจอหมาโง่
มันคืออะไรอ่ะ
เขาเห็นว่า Fresh Reshit Cola
ทำไมของผมมันเป็นสปีดี้อ่ะ
เฮ้ยจริงเหรออยู่ตรงไหนอ่ะ
นี่ไงเขียวๆเนี่ย
อ๋อจริงด้วยไหนลองกินซิแล้วเป็นไง
เดินเร็วขึ้นว้าว
สุดยอด
และนี่ปุ่มอะไรอ่ะ
ลองกดดูไหมล่ะโอ๊ย
ว้าวระเบิดรถ
อ๋อมันคือปุ่มนี้นี่เอง
พี่ล็อกเลยครับพี่ล็อกเป็นกดๆอ่ะ
อากูยืนอยู่คนเดียวด้วยไอ้หมาโง่อย่ามาโยนขี้แบบนี้แน่
เฮ้อเฮ้อลาก้อยอ่ะ
หมาโง่ฉันยังไม่ได้ลองกินโคลาขวดนี้เลย
โคล่าอะไรอ่ะลูกพี่
นี่ไงเฟรดรีชิตโคลา
ลองมันทั้งที่ตู้ข้างๆระเบิดอยู่นี่แหละค่ะ
จึ๊กเกิก กินแล้วนะ สดชื่นอร่อยไม่เห็นมีอะไรเลย
อะไรไม่เห็นมีอะไรเลยอ่ะ
เอากี่คำสิ เฮ้ย <laughs> มาก็ขาจะหลุดออกมาจากตัวโอ้โนเป็นนักมายากลเดวิดคอปเปอร์ฟิลด์แล้วเนี่ยเอากินอีกทีเอากินกินกินไม่ได้แล้ว
เอาพี่ล็อกตัวหลุด ลาก่อยพี่ล็อกพี่ล็อกต้องมอบเลยล่ะ
ไม่
เราเข้ามาสำรวจข้างในนี้ดีกว่าว้าวมีไก่ด้วยพี่ล็อก
โอ้สุดยอดในตู้เย็นมีไก่เพียบเลย
ว้าวมีโคลาขวดฟ้าด้วยพี่ล็อกมันคืออะไรอ่ะ
มิ้นโคล่าหมาโง่
มิ้นโคลากินแล้วเป็นไงอ่ะ
กินแล้วจะเย็นสดชื่นนะเปล่า
ว้าวเย็นจนแข็งเลยพี่ล็อกโอ้
โอ้หมาโง่ในนี้มีโคลาอีกกระป๋องหนึ่ง
small โคลากินแล้วเป็นยังไง
ลองดูไหม
เย้ยตัวหดเหลือตัวเดียว
ไหนกินแล้วเป็นอ๋อหมาโง่เหมือนจะตัวเล็กจังเลยหมาโง่
พี่ล็อกมานี่เร็วมาเจอในตู้เนี่ย
โอ้อะไรอ่ะ
Creeper โคลาคืออะไร
คืออะไรอะกระดิกปะโคล่า
เอาแล้วเพื่อนทำส้วมแตก
หมาโง่คีเปอร์โคล่าที่มันเป็นยังไงอะ
หมาก็ยังไม่ได้กินเลยพี่เรามากินพร้อมกันไหมอ่ะ
เอามาชนแก้ว
ชนกระป๋อง
ตึง โอ้กระป๋องทะลุไปเลย
งำโอ้กินแบบลาดหัวพี่ล็อก
งำด้วย โอ้
โอ้แขนหลุด โอ้โนพี่ล็อก
อ๋ อโนหมาก็เราไม่มีแขน
โอ้ในนี้มีอะไรพี่ชายเขาเปิดตู้พี่ล็อก
เฮ้ยเขาเปิดตู้เหรอ
โอ้มีของพี่ล็อกมีโคล่าข้างใน
จะไม่เห็นอะไรเลยเห็นแต่หางแล้วก็ตูดแกเนี่ย
ได้แล้ว โอ้ใครขี้แตกตรงนั้นพี่ล็อกเสียงดังมากนี่ไงพี่ล็อกเอาแขนไม่มีพี่ล็อก
มันก็ฉันเหลือแต่หัว
ไม่มีแขนหยิบโคล่างั้นเราต้องมอบก่อนอ่ะ
อ๋อ no
พี่ล็อกผมจะลองกินโคล่าขวดใหม่
เอ้ยไหนลองด้วยลองด้วย
เจ้ยกินแล้วอุกกาบาต
โอ้ยมันอ๋อ
อุกกาบาตบาตูดตัวเย่
ตัวแย่
มาเจอช่องลับอ่ะ
ช่องลับอะไร
เนี่ยมันมีคนเปิดช่องลับออกมาพี่ล็อก
โอ้นี่ไง
เนี่ยมันอยู่ข้างๆเนี่ยเอ้ยพี่ล็อกอย่าแย่งมากด
ไอหมาโง่ฉันเปิดอยู่ไอ้
แล้วก้อยพี่ล็อก มีโคล่าตรงนี้ด้วยพี่ล็อกพี่ล็อกมาเร็วมาได้โคล่าด้วย
ไหนขอด้วยอ๋อได้แล้วโอ้หมาโง่
พี่ล็อกขึ้นมากินข้างบนดีกว่าค่ะ
เขาเขียนว่าเวสโคล่าแปลว่าโคล่าของเสียนะหมาโง่มันจะดีเหรอ
เฮ้ยไม่เป็นไรโคล่าก็คือโคล่าพี่ล็อกโคล่าอร่อยอยู่แล้ว
อ่ะพร้อมกันนะ
1 2 งำ
ซูดเข้าไปเต็มปอดเลย
เฮ้ยเอาอ้วกแตกตัวเย่ นี่มันโคลาขี้ดีนะ
ก็ใช่ไงหมาโง่จะบอกแล้วว่ามันเป็นโคล่าของเสีย
ก็ผมไม่รู้ว่ามันจะเป็นโคลาที่ทำจากขี้จริงๆนี่นะไหม
ขนาดนั้นยังไม่รู้อีกเหรอ
และนี่เราจะไปไหนต่อเราไม่คิดจะแวะเติมน้ำมันเลยสักหน่อยเหรอ
ต้องถามพี่ชายคนขับดิหมาโง่
พี่ชายคนขับอ่ะ
โอ๊ยอะไรอ่ะ
โอ้เขาบอกว่ามีอะไรบนถนนข้างหน้าด้วยลูกพี่
ไม่เห็นจะมีอะไรเลย
นั่นไงพี่ล็อกมี
โอ้เห็นลางๆแล้วคืออะไรอ่ะ
นั่นไงพี่ล็อกมีอะไรไม่รู้อยู่ข้างหน้านั่นน่ะ
เหมือนถังขยะเลยหมาโง่
มันคืออะไรโอ้กระป๋องยักษ์พี่ล็อก
เฮ้ยมันคือกระป๋องทำไงอ่ะเฮ้ยหมาโง่เขาบอกว่าขอแรงให้เราลงไปช่วยเข็นมันออกจากทางหน่อย
เราต้องเข็นโคลายักษ์นี่เหรอ
เข็นยังไง
เน่เน่โอ้หมาได้เมกาโคลามากินด้วยพี่ล็อก
อ่ะเพื่อนกินกันหมดเลยงั้นเราก็กินมั่ง
ว้าวกินแล้วกลายเป็นตัวใหญ่
เยอะ โอ้ขอดีนะโอ้ย
เน่เน่ เน่เน่
เน่ช่วยกันดันออกไป
ไม่เห็นจะขยับเลยเพื่อนมาช่วยหน่อยดิ
โอ้บางก็ไม่มีใครมาช่วยเราเลย
เน่เน่
เน่โอ้
เพื่อนมาช่วยกันขยับหน่อย
ย
ว่าตกรถ
อ๋อโนมาก็
พี่ร็อคเราเป็นคนดีที่ถูกทอดทิ้งทำไมเพื่อนทำกับเราอย่างนี้ล่ะ
อ๋อ เสียใจอ่ะ
ลูกพี่เราไปหาที่หลับที่นอนกันดีกว่า
ไปนอนละงอนเพื่อน
ปิดตูด้วยไม่ต้องเข้ามาเลยอย่ามาจับ
อย่ามาเจอ
เรามาทอดไก่กินกันไหมคะ
ได้เลยหมาโง่อ่ะคนละชิ้น
เนี่ยเปิดเตาแก๊สเปิดให้หมดเลย โอ๊ยจะบ้าบ้า
โอ้ย เกิดอะไรขึ้นโอ้ยเกิดอะไรขึ้นเตาแก๊สระเบิดเตาแก๊สระเบิดโอ้ย
พี่ล็อก ก็พี่ล็อกก็เปิดเตาแก๊สอะไรของพี่ล็อกก็โอ้โน มาเจ้าโอ้จะบ้า เจ้ยลูกพี่
โอ้เกิดอะไรขึ้นอ่ะหมาโง่โอ้หมาโง่
biker
เราโดนแก๊ง biker มาก่อกวน
โอ้เขาบอกว่าเขาจะปล้นเราเหรอลูกพี่
ใช่ถ้าไม่ให้ Robux เขาเขาจะทำร้ายเรา
oh no โอ้เพื่อนโดนจับตัวไปแล้ว โอ้ทำไมเพื่อนเรามีปืนด้วยอะพี่ล็อก
แล้วทำไมเราไม่มีหมาโง่
ไม่เราไม่มีปืนอะ
เราต้องทำไงหมาโง่เราถึงจะมีปืน
เราต้องซ่อนตัวพี่ล็อก เอามาตกรถพ่อ
<laughs> อะไรกอย
ลากอยพี่ล็อก ลูกพี่เรามาอยู่ด้านหน้ารถดีกว่าดูเป็นมงคลฮะ
ได้เลยหมาโง่
เยอะ อะไรอะเกิดอะไรขึ้น
โอ้ไม่นะมีรถคันหนึ่งกำลังสวนเลนมาโอ้ โอ้
oh no พี่ล็อก
โอ้หมาโง่เราจะทำอย่างไรกันดีไม่
oh no เราต้องเกาะไว้ให้แน่นๆไม่เอาหัวปักโอ้พี่ล็อกมาหัวทิ่ม
ไม่ นี่ไงหมาโง่ฉันรู้วิธีที่เราจะหยุดรถได้แล้ว
นี่ไงเราหยุดรถกันเป็นหมู่คันนะ
<laughs> หยุดทั้งคันเลย
โอ้พี่ล็อกเอาเพื่อนยังติดอยู่บนรถคันนั้นโอ
แล้วก่อย้ เบคอนไปแล้วเบคอน
พี่ล็อกเรามาตรงนี้ดีกว่าฮะปลอดภัยกว่า
นั่นดิ
แล้วขึ้นไปอยู่บนนี้ดีกว่าฮะพี่ล็อก
ไป
นี่ปิดประตู
อุ้ยหมาโง่เขาบอกว่าน้ำมันเราใกล้จะหมดแล้ว
เราต้องเติมน้ำมันน่ะ
เราต้องแวะปั๊มตะปั่น
นั่นไงข้างหน้ามีปั๊มน้ำมัน
เติมอะไร95 96 97 98
เติมน้ำมันพืชเหรอ
โอ้โหมันคงจะไปให้แกหลอกน้ำมันพืช
นี่ไงหมาเติมแล้วพี่ล็อกหมาเก
โอ้สุ่ดยอดเติมเป็นด้วยเหรอเคยเป็นเด็กปั๊มมาก่อนปะเนี่ย
ง หมาก็มั่วๆเอาดูดีดูสภาพเดี๋ยวพี่ล็อก
เติมเสร็จแล้วหมาโง่แล้วไงต่อ
ขึ้นรถสิพี่ล็อก
อ๋อเดี๋ยวนะเขาบอกว่ามีคนอ๋อมีคนเติมน้ำมันผิดไปเติมดีเซล
ผมเองอะ
ไอ้บางโง่แก
ฮอปรถระเบิดอ่ะ
อ๋อ Final Destination รถระเบิดทั้งคันเลยบางโง่
เอาพี่ล็อกแล้วมันต้องเติมอะไรอ่ะ
เติม กูก็ไม่รู้
ผมบอกแล้วมันต้องเติมน้ำมันพืชอ่ะ
<laughs>
เอาพี่ล็อกโดนรถทับเลย
รถชนตัวเย่
โธ่พี่ล็อกขึ้นรถไม่ทันน่าสงสารจังเลยอ่ะ
แล้วสรุปเราเติมน้ำมันเสร็จยังวะหมาโง่
เติมเสร็จแล้วอะฮะแล้วก็ระเบิดไปแล้วแต่วิ่งต่อได้อ่ะ
<laughs> นี่มันรถทริปมรณะชัดๆ
บอกแล้วว่าเนี่ยรถทริปสุดหรรษาเติมน้ำมันผิดยังขับต่อได้เลยอ่ะ
โอ้หันษาบ้านแกสิ
เฮ้ยพี่ล็อกผมอยากแกล้งเพื่อนนี่ในเสบียงไม่ต้องใช้
<laughs> ไอ้หมาโง่
นี่นะเทออกให้หมด
ทำไมทำนิสัยอย่างนี้เนี่ยไปเรียนรู้มาจากใคร
เรียนรู้จากพี่ล็อก
เฮ้ย
โอ้ยมีคนขี้แตกอยู่บนนั้นอีกแล้วพี่ล็อกคอตกด้วย
โอ้โนใครจะไปเช็ดอะเนี่ย
อ๋อพี่ล็อกมันมีกระป๋องอะไรอยู่ข้างหลังเนี่ย
มาโง่เขาบอกว่ามีปุ่มแดงๆอยู่กลางถนนน่ะ
กดตุ่มไปทำไมอ่ะ
บอกแล้วว่ายิ่งห้ามก็ยิ่งยุไง
มันคือปุ่มอะไรอ่ะหมาอยากรู้
Nuclear missile success อ๋อ no มันคือปุ่มนิวเคลียร์บางอ้อ
เขายิงนิวเคลียร์ไปไหนอ่ะ
ยิงใส่หัวแกมั้งแต่ก็ไม่รู้เหมือนกัน
โอ้โนรถชนเกิดอะไรขึ้นเจ๊ผู้หญิงลงมาเร็วรถมันชนน่ะ
อ๋อมา โอ้มาโง่รีบเข้าที่หลบภัยเร็ว
เราต้องเข้าที่หลบภัยเหรอฮะ
เข้าในนี้แหละโอ้มีถั่วกินไปทั้งชาติเลยหมาโง่
โอ้มีเสบียงแบบกินได้3 ปีพี่เราตรงนั้นหมาเห็นมีกล้องวงจรเปิดด้วย
<laughs> ก็วงจรปิดก็พอ
เขาบอกว่าอะไรอ่ะ
เร็วพี่ชายหัวเฟรนช์ฟรายรีบเข้ามาเร็วเขาบอกว่านิวเคลียร์กำลังจะถล่ม
โอ้โนประตูมันกำลังปิดด้วยพี่ล็อกเราหลบเข้าในสุดเลยชิดในอ่ะ
ถ้าเกิดเรายืนตรงประตูเราจะตุยเย่ไหมหมาโง่
เฮ้ยพี่ล็อกเดี๋ยวโดนนี่พี่ล็อกมานี่เร็ว
ไม่เห็นเป็นไรเลยดูดิหมาโง่ฉันยังสบายสบายไม่เป็นไรดูดิ
ลูกพี่ โอ้
หมาโง่ฉันนอนอยู่ใต้ประตู
ลาก้อยพี่ล็อกทุกคนนะพี่ล็อกโดนประตูหนีบตู้เย่ไปแล้วโอ้ระเบิด
หมาโง่แกเห็นหัวฉันแลบออกมาไหม
ผมไม่เห็นอะไรเลยเหลืองอ๋อยไปหมดเลย
หมาโง่ตอนนี้ฉันติดอยู่ในคุก
พี่ล็อกตุเย่
ฉันตัวแย่ด้วยเหรอ
ก็ทุกคนที่ตุเย่มาติดอยู่ในคุกเนี่ยเพียบเลยเป็นหมู่คณะ
<laughs>
ดูดิฮะโอ้โหแล้วถั่วกระจายกระป๋องกระเจิงหมดแล้วเนี่ย
แล้วสภาพรถเราจะเป็นยังไงเนี่ยหมาโง่
ไหนหมาออกไปดูหน่อยโอ้ มันมีโคล่าอะไรก็ไม่รู้พี่ล็อก
อย่าเก็บมากินนะ
ลูกพี่
ว่า
เนี่ยหมาได้โคล่านี้มา
โอ้โนโคล่ากับมันตรังสี
เงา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  โอ้พี่ล็อกหมาเหลืองแสง
โอ้หมาโง่หมาโง่แกปนเปื้อนกับมันตรังสี
ดูดิหมาตัวเรืองแสง
<laughs> มาเรื่องแสง
มากินอีกทีจะหายอ่ะเปล่า
โอ้หายแล้ว
ว้าวสุดยอดพี่ล็อกกินอีกทีเราหายเลยพี่ล็อกเมื่อกี้หมาเก็บอุ๊ฟโคล่าได้อะพี่ล็อกมาเก็บเร็ว
เป็นไงอุฟโคล่า
เนี่ยมันอยู่หลังตู้เนี่ย
โอ้จริงด้วยอุฟโคล่าลองไหม
1 2 3
ซูดเข้าไปเต็มปอด
สูดเข้าไป อุ๊บคน
เฮ้ย เชื่อมันก็บอกว่าอุฟโคล่า
ลูกพี่เราไม่ควรกินโคล่าบนรถคันนี้อะ
มันมีหมาตัวไหนก็ไม่รู้บอกให้ฉันกินน่ะ
บนรถคันนี้มีแต่โคล่าบ้าบอคอแตกครับพี่ล็อก
เพิ่งรู้เหรอหมาโง่
นั่นแหละฮะทุกคนการนั่งรถแบบว่า road trip ที่ไม่มีวันสิ้นสุดของพวกเราถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้หมากับลูกพี่ด้วยนะเจอกันใหม่คลิปหน้า bye bye พี่ล็อกรู้ไหมว่าเราจะจบ road trip ได้ยังไง
นี่ไง
นี่เลยพี่ล็อกชาดาพวานี่ไงมาลงได้แล้ว